ชี้แนวทางเลขเด็ด ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 วันเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความผันแปรของเศรษฐกิจโลกที่กำลังย่ำแย่ ทางช่องขอย้ำอีกครั้งว่า ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม และเสี่ยงโชคกันแค่หอมปากหอมคอพอสนุกสนุก สำหรับในคลิปนี้ พบกับท่านแรกที่อยู่เคียงข้างทางช่องมาตลอด นั่นก็คือฤาษีแอดหรืออาจารย์แอด เรามารับฟังกันเลยครับ
ข้างบนนี้692 92 692
แล้วข้างล่าง
สองตัว ข้างล่างก็3883
ท่านต่อมาหลวงตาอีกาที่ท่านจำวัดในโลงศพ ท่านตัดแล้วทุกอย่าง สำหรับในงวดนี้ เลขที่ท่านให้มาก็คือ หมายเลข 364 ย้ำ หมายเลข 364 และ 21 ย้ำ 21 สำหรับท่านต่อไปก็คือคมบางนาสำหรับในงวดนี้ท่านส่งหมายเลขมาให้ดังนี้ หมายเลข 630 630 638 638 738 738 30 30 36 36 และ 38 38 แล้วก็มาต่อกันด้วยฤาษีเมธหรืออาจารย์แก้ว ที่ขณะนี้กำลังสร้างสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่สวง เนื่องจากสถานที่เดิม การเดินทางเข้ามาที่สถานปฏิบัติธรรมทางไม่ดีรถผ่านไม่ได้ในยามหน้าฝน และขณะนี้ อาจารย์แก้วได้ขอปู่จนกระทั่งมีเจ้าของที่ มอบที่ให้สร้างติดถนนดำ ที่ให้อาจารย์แก้วเหมือนกับให้เปล่า สำหรับในงวดนี้ท่านที่โชคดีกับอาจารย์แก้วอย่าลืมมาช่วยกันสร้างสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่สวงเพื่อช่วยคนเจ็บไข้ได้ป่วยให้มาใช้อาศัยพักพิงและบำบัดให้หายจากโรคต่างๆสำหรับในงวดนี้ อาจารย์แก้วขอปู่มาให้กับลูกหลานด้วยหมายเลขอะไร เรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อาจารย์แก้ว แล้วที่ถ้ายังไงย้ายใหม่อีกเหรอหรือไง
ครับก็ตอนนี้กำลังปรับพื้นที่ครับในนี้มันได้เป็น ของตัวเองครับไอ้ที่ที่ผมอยู่นั่นเป็นของน้องสาว
เหรอ
ครับมันเวลาคนไข้มานี่เวลาหน้าฝนนี่เข้ามาไม่ได้ต้องอุ้มกัน
หรือมัน เหรอ
ก็เห็น ลูกหลานเข้ามารักษานี่มัน
อืม
ลำบาก
โอ้
พอ จังหวะที่จุดธูปขอบอกหลวงปู่ ผมอยากได้ที่สักแปลงหนึ่ง
อืม
ไว้ให้ลูกหลานไว้สร้างลานธรรมได้สักแปลงหนึ่งถวายหลวงปู่
อืม อืม
พอไม่กี่วันก็มีคนมาเสนอให้มันก็ติดถนนใหญ่
เหรอ เหรอ
ก็เขาขายด้วยแล้วก็เขาก็ถวายด้วยส่วนหนึ่ง
เหรออ๋อ
แต่ที่มันเป็นครุฑแดงครับมันเป็นสปก.
สอง
ผมก็เลย ทำเป็นหนังสือสัญญาเงินกู้แล้วเขาก็ มีหนังสืออนุญาตเขาก็ญาติพี่น้องเขาก็เซ็นให้ไอตัวที่มีที่เป็นชื่อของเขาก็เซ็นให้
อืม อืม อืม
เขา พอบอกเขาว่า อันนี้น่ะจะถวายหลวงปู่สวงจะสร้างเป็นลานธรรม
อืม อืม
ถาวรเลยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม พอเห็นอาจารย์ตะวันบอกติดถนนดำเลยเหรอ
ครับติดถนนดำเลย
เนอ
พวกชาวบ้านก็งงว่าทำไมเขาขายให้อย่างนี้ที่ดินนี่ มันไม่ต่ำกว่า 6-7 แสนเขาบอกทำไมขายให้ชาติขนาดนี้บอก
อืม เออ
ผมก็ไม่รู้เขามาบอกเขาอยากขายให้คนอื่นเขาไม่ขายให้เขาบอกงี้
แล้วมันอยู่ห่างกับที่เก่าเยอะไหม
อยู่ประมาณ3 กิโลครับ
อืม
กำลังปรับพื้นที่ทีนี้ก็เวลาลูกหลานมาก็สะดวก
อืม
ไปถึงนั่นเลยไม่ต้องเดิน
อื
ไอ้
ม
ข้ามทุ่งข้ามนา
แล้วมีใกล้กับบ่อน้ำอะไรไหม
มีสระน้ำพร้อมเลยครับ
เลอเออ
มีบ้านพร้อมเลย
ดีดีดี
ครับมีสระน้ำพร้อมมีบ้านพร้อมมีไฟพร้อมเลยครับ
อ้าว
ถ้าสะดวกกว่าสะดวกเยอะเลยครับถ้าลูกหลานมาก็มันเป็นทางลาดยางหมดนะครับ
เลอ อืมอืมอืม
ถึงเลย ถึงจุดเลยสบายเวลาคนป่วยเดินไม่ได้นั่งรถเข็นนี่มันถึงที่เลย
อืมแล้วตอนนี้อาวกกลับมาเรื่องไอ้เลขหวยนะงวดนี้อาจารย์แก้วคิดว่าเลขอะไรดีอ่ะ
งวดนี้781ครับ
781
ครับแล้วก็196
อืม 196อ่าเอาละ
96ครับ960
อืม ยังไงถ้าหากว่าอะไรมันเข้ามา
ครับ
FC ก็ช่วยกันสร้างเป็นสำนักสงฆ์ใช่ไหมเป็นสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็ยังเป็นสถานที่รักษาคนเจ็บที่ว่าคนที่หมอไม่รักษาแล้วมาให้อาจารย์แก้วดูแลตอนนี้ก็ยังมีคนมาช่วยอยู่ใช่ไหมก็ยังพอเดินได้แล้ว
ครับ ครับครับ ครับครับ จะสร้าง ก็ครับก็พอมาช่วยบ้าง
อืม อืม
จะตั้งทำเป็นสวนธรรมนะครับเพราะต้นไม้มันเยอะ
เป็นสวนธรรม เหรอ
ครับสวนธรรมหลวงปู่สวง
ต่อไป ขอต้อนรับการกลับมาของจอมขมังเวทอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือ พระอาจารย์ยนต์แห่งคาถาทะลุเลข งวดนี้ท่านกลับมาอีกครั้งให้ปังปัง กับขันโบราณหยดน้ำตาเทียน ขอให้ท่าน พิจารณาดูกันเองครับ และสำหรับท้ายสุดนี้จะเป็นท่านใดไปไม่ได้ นั่นก็คือ หลวงปู่เทพสะกดวิญญาณ หลวงปู่ฝากขอบคุณมายังทุกท่าน ที่ร่วมกันโอนปัจจัยมาเทปูนปูกระเบื้อง ซึ่งขณะนี้เหลืออีกเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้น ขนาดเจ้าคณะตำบลยังชมเลยว่า หลวงปู่เทพไปอยู่ที่ไหนมีวัดที่นั่น งวดนี้เรามารับฟังหลวงปู่เทพกันครับ
ฮัลโหลนมัสการครับหลวงปู่
อ้าวเจริญพรอากาศร้อน
<laughs> เออ
<laughs>
ร้อนมากเลยอ่ะ อืม
เออ
ฝนไม่ตกอ่ะ
ก็ ฝนไม่ค่อยตกเมื่อวันก่อนตกอยู่
อืม
เนี่ยต้นไม้ก็โตแล้วแหละศาลาเราช่วยสร้างกันก็ภายในก็เสร็จหมดแล้ว
อืม แล้วที
ก็เหลือแต่กุฏินิดนึง
่ประกำช้างล่ะเป็นไง
ไหน ประกำช้างก็เอามาแล้วยังไม่ได้ปูกระเบื้อง
อ๋อ
นิดนึงแล้วก็ต้องทำให้ตรงจั่วมันด้วยนะต้องปิดตรงจั่วมันค่อยทำอากาศมันร้อน
อืม
ก็เอาไว้ในนี้ก่อนแหละเขาถวายมาให้แล้วแหละประกำช้างเผือก
อืม
ใหญ่ตะโขก็ไว้ให้นี่แหละไอ้ลิแค่หนึ่งนี่แหละพระอยากได้ไว้พระอยากได้
อ่า <laughs>
โอ้พระอยู่สระบุรีนี่แหละ
จองไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้ใคร
เออ เป็นไรหรอกเดี๋ยวฝันงวดนี้ได้ไง59ก็69นี่แหละ
59กับ69อืม
เออแล้ว ไอ้สามตัวนี้ได้542
542อืม
เออเท่านั้นแหละ
งวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ทางช่องหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะต้องมีคนที่โชคดีกันบ้าง และเมื่อโชคดีแล้วอย่าลืม ต่อยอดบุญกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในอีก 15 วันครับ